ตอนนี้นะคะเราแต่งหน้าด้วยตัวนี้นะ กำลังฮิตเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ไม่ได้ลงแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำสวนถือว่าเป็นกิจกรรม adventure เลยทีเดียว เพราะว่ามันต้องมีเหงื่อใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะคือใบหน้าของ รองพื้นที่ใช้มาทั้งวันนะ เป็น Maybelline Superstay ตัวนี้นะคะ สีก็ตามนี้เลย สองสองแปด เราใช้ไอ้นี่อยู่ Medium Dark สองนะคะ ถ้าเป็นเทียบกับของ NARS นะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ผิวก็จะดู จริงๆแล้วมันไม่ค่อยตรงสีผิวมันขาวกว่าผิวนิดนึง แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้าง drop ก็คือถ้าผ่านไป วันหนึ่งเนี่ยยังไงก็ drop นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะก็ แต่ผิวอะดูดีมากเลยนะ แต่ตอนเนี้ยคือทิชชู่หาย ทิชชู่มันหาย เดี๋ยวเราลองซับ กับอันนี้ให้ดู ก็ประมาณนี้ ก็จะมี รองพื้นติดออกมาบ้างนะคะ เห็นเหงื่อไหมทุกคนเราจะซับเหงื่อ ซับเหงื่อก็มีรองพื้นติดออกมาบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าผิวก็ไม่ได้ดูแย่นะ ก็ยังดูโอเคอยู่ ถือว่าเป็นรองพื้นที่ติดทนติดแน่นน้ำ อ่า feeling การใช้ค่อนข้างเบา บางนะคะ แล้วก็มีความ ปกปิดนะคะ ทำให้สีผิวเนี่ยสม่ำเสมอได้ ถือว่าเลิศไปต่ำนะคะ ตัวนี้เลย